สวัสดีครับวันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับกับรายการ WARZTH-THA ครับ อยู่กับเซิร์ฟ WRZ-THA นะครับอยู่กับผมครับป๋าปืนซาตานจะไปยิงบอสว่า drop อะไรบ้างนะครับจะอัปเดตอะไรเข้ามาเราไปดูกันครับ ตัดตอนไปยิงบอสกัน ครับ เอาไม่กดถ่ายว่ะโอเคครับกลับมาอยู่กันต่อนะครับที่เจอบอสครับในเมืองไอ้กูยิงนี่เน็กกูขอเน็ก มันเริ่มยิงเลยครับบอสตัวแรก เทคนิคการยิงครับสับ macro ครับตายแล้วครับดูครับได้อะไร <laughs> MC M16 ฟาร์มาร์ MC MC M16 ฟาร์มา MC M16 ฟาร์มา เดี๋ยวไปตัดไปต่อที่ตัวที่สองเลย นะครับไปอยู่ที่ตัวที่สองนะครับดูว่าได้อะไร บอสอยู่ small drop ประมาณ3ตัว โอเคครับ ไป เริ่มยิงกันเลยไม่รีบไม่รีบไม่โอ้ เทคนิคการยิงนะครับก็คือสับ macro ครับ ดูว่าได้อะไร GX 11 ได้แค่นี้โอเคตัดไปต่อที่ตัวที่สองตัวที่สามนะครับ เอาอยู่ที่เมือง small ของเซิร์ฟนี้ครับก็จะมียา drop ตรงนี้ไอ้พวก bandage แล้วก็ ยาอะไรในโรงพยาบาลเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับว่า drop อะไรบ้าง ต้องหา อะไรนะ ฮะ อะไรอะ อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บเดี๋ยววิ่งไปฮะเดี๋ยวตายก่อน ไอ้เหี้ยวิ่งมานี่กูโดนซอมบี้ตบติดเอดทุกทีเลยเหี้ยติดเอด 1% เนี่ยสัตว์เอ้ย <laughs> ช้าเลยครับเดี๋ยวรอช้า เย้ เสียง เจออะไรอะของดีอะ drop ง่ายครับทั้งปืนทั้ง snipe drop ง่ายไหนไหนไหนดูหน่อย ไหนไหนดูหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเก็บยาก่อนเดี๋ยวพาดูยาพาท่านผู้ชมไปดูยา ท่านผู้ชม ไหน drop มากไหม ใครไม่มียาใช้ก็มา drop อันนี้ได้ DX ยากระป๋องยาขวดอะไรติ้งไบโอติกก็ เยอะ เก็บครับ ดู โอ้ยลุกลุกโอ้กัดลุกกระตุกลุกลุกไอ้ชาวไปพูดภาษาเลย โอเคไปดู เดี๋ยวมาดูชมยาครับเดี๋ยวตัดกันไปเลยว่าตัวที่3กันเลยไป เก็บตัดกันต่อที่ตัวที่เท่าไหร่วะตัวที่3กันเลยปะ เออเออเออ โหเหนียวว่ะเฮ้ย เออ <laughs> ได้เหมือนเดิม RPG AK อะไรโอ้ยจะเก็บ AK เก็บ AK AK แรงเซิร์ฟนี่ AK แรง โอเค M4 มีแค่นี้ <laughs> โอเคตัดกลับไปที่ตัวที่4เลย โอเคมาต่อกันเลยครับกับใกล้ๆกันเอง drop นี้ drop มันกี่ตัว5ตัวโอเคยิงเลยครับ สาวกทั้งหลายจะตกไปเหยื่อของข้าซะ โอ้ยใครยิงอะไรอ่ะ ยิงผีข้างหลังให้หน่อยยิงผีข้างหลังให้หน่อย โอเคครับดูว่าได้อะไร เก็บ AK กันไหน <laughs> RPK G36 MP7 MP7 M4 แต่กันต่อที่ตัวที่5นะครับมาถ่ายคลิป5ตัวเอ้ยตัวที่5มานี่มานี่เนี่ยมานี่ <laughs> อย่า drop เยอะวะเออมานี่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  ต่อเลยต่อเนื่องเลยยิงเลย รอช้า เฮ้ยเดี๋ยววิ่งมาเอ้ยโหเกิดอุ้ย2ตัวเลย มันโอ้ฟาร์มแม่งยิงแม่งหมดเลยยิงเลย เอา หาอะไรนะ ตายแล้วตัวหนึ่ง โหยิงไม่ยั้ง โอเคตายหมด กระเด็นครับไปเก็บ AK ได้แต่มีเท่านี้เหมือนเดิม เหมือนเดิมเหรอ เหมือนเดิมโอโจ้ด้วยไม่ใช่แล้วครับโอเคตัดไปต่อเลยครับ โอเคครับมาต่อที่ตัวที่อะไรตัวที่เท่าไหร่วะตัวที่7แล้วกันมาต่อเลยยิงผีหน่อยยิงผีหน่อยยิงผีหน่อย โอ้ยค้างว่ะค้างว่ะไม่ไหวว่ะ โอ้ยแรงยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยเอ้ยตายตายกูตาย โอ้ยค้างค้างค้างยิงผีหน่อยยิงผีหน่อยกูแตกกูแตกยิงผีกูหน่อยกูค้างกูค้างโอ้ หลังผีหลัง เอ้ย VS นะ VS drop เห็นไหมครับผี snipe drop VS อะ drop ง่ายครับ snipe นั่นน่ะ VS น่ะเออมันเก็บไว้ละเออ ตอนนี้ตัวท้ายแล้วครับไปละ เดี๋ยว ตัวสุดท้ายไม่ให้กูได้อะไรดีๆสักหน่อยเหรอสัตว์ <laughs> โอเค <laughs> แล้วทีนี้ครับกับ ยิงการยิง mod เบิกสับ macro ของเซิร์ฟนี้ครับปรับได้ทุกเดี๋ยวสอนปรับ macro ด้วย ก็เท่านี้ครับไม่มีอะไรมาก ไม่ <laughs> ได้หาอะไรเลยไม่คุ้มเลย คุ้มก็คุ้มอยู่ไม่คุ้มคุ้มไม่คุ้มไม่รู้เดี๋ยวจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายบอกลาหน่อยเร็ว เต้นเต้นเต้นนั่ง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  นั่ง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 เออไปครับบ๊ายบาย